สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับมีทางผู้ติดตามนะครับ Subscribe ของเบอร์ของเรานะครับ ถามว่าประกาศหรือยังครับของ True แล้วก็ ดี แท็ก นะครับผมประกาศรายชื่อที่ได้รับรางวัลนะครับ True ดี แท็ก แจกรถแจกล้านนะครับเขาบอกว่าเขาหารายชื่อไม่เจอนะครับผมเฮียก็เลยอาสานะครับพาเราไปดูรายชื่อของผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับผมก็คือทาง ทู ยู นะครับได้ประกาศไว้แล้วตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกรานะครับ สามสิบเอ็ด มกรานะครับผม Better Together Happy Together to ดี แท็ก นะครับแจกรถแจกล้านนะครับผมก็เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูเลยนะครับก็จะมีที่เคยเห็นก็คือเขามีประกาศมาแล้วนะครับผมรางวัล Tesla Model Y นะครับผู้ที่ได้รางวัลก็คือ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สี่ แปด นะครับ เอ็กซ์ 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 นะครับรางวัลที่สองนะฮะ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม ทั้งหมด สิบ รางวัล แบ่งเป็นของ True ห้า ของ ดี แท็ก ห้า นะครับผมก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับผมอันนี้มันเยอะนะฮะแล้วก็เขาไม่ได้บอกชื่อเขาบอกแต่เลขนะแล้วก็เท่าที่เห็นนี้ก็คือว่าเขาถ่ายรูปกันแล้วมีการรับมอบรางวัลไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูนะครับเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมก็สำหรับคนที่ไม่พลาดโอกาสนะครับก็ไม่เป็นไรปีหน้ามีอยู่แล้วนะฮะของ True กับทาง ดี แท็ก นะครับจัดอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกจัดทุกปีนะฮะเพราะว่าใครที่มีแต้มเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรส่วนใหญ่แล้วทาง True กับ ดี แท็ก ก็จะจัดแคมเปญแบบเผา <laughs> เรียกว่าแบบใช้แล้วกันไม่เรียกเผาเรียกว่าใช้แล้วกันใช้ใช้แบบใช้ใช้แต้มนะฮะไม่รู้จะทำอะไรก็ใช้แต้มก่อนที่จะหมดอายุนะครับก็อย่างน้อยก็ได้ลุ้นแบบได้ลุ้นรถลุ้นมือถือการได้ลุ้นทองทุกทุกปีนะครับผมหรือว่าถ้าทาง True กับ ดี แท็ก อยากจะจัดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ขอบคุณทาง True ดี แท็ก ด้วยนะครับแบบให้เราลุ้นทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าลุ้นใหญ่เลยก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมไปกดลิงก์ไปดูแล้วกันนะครับวันนี้เฮียทำให้แล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็เห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็กดฝากกดไลค์กด Subscribe ได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ